โอเคครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Greater วันนี้อยู่กับ SlotXO ศูนย์ศูนย์เจ็ด โอเค นี่อยู่ในค่ายแอมโป๊กเกอร์นะ เออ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  อ่ะ เสียเวลาเลยวันนี้เราจะไม่เล่นสล็อตเราจะมาเล่นเกมกำอ่า การเล่นพื้นท่าพื้นบ้านพื้นบ้านโอเคเราจะไม่พูดการพนันเด็ดขาด เล่นอะไรดีวะ เราเล่นตกปลาก่อน เออ
ลุยกันเลย
ไปสิ ผมเล่นไม่เป็นวะ เอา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  ผมเอาไม้ละร้อยวะ เล่นไงวะ อ๋อ ใช่ไหมผมก็เล่นไม่เป็น ผมร้อยหลอดเขียวเต็มอ่ะค่อยดึงเข้า
ได้แล้ว
ได้ตัวอะไรวะ โอ้โห เปลี่ยนเถอะท่านผู้ชมเล่นไม่เป็นอ่ะขอหอยตัง ลอยปลาตอดก่อน อ้าวปลามาแล้ว อ๋อ เราอย่าหมุนจนกว่าพลังหมด ลอยลอยเห็นไหมเห็นไหมเห็นด้านบนไหม เนี่ยตรงเนี้ย เราไม่ต้องรีบร้อน ก็คือเกมนี้เล่นต้องใจเย็นมาก อ่ะดู นั่นนะเห็นไหม เอ็น พี ซี ยังบอกว่าทนอีกหน่อย ก็คือดึงทีแล้วก็รอให้หลอดมันเต็ม ไม่ต้องเต็มก็ได้ท่านผู้ชมแล้วแต่ เต็มหลอดเต็มหลอด มา โอ้ยจะตาย เฮ้ยเลือดไม่เพิ่ม โอ้โห กูเปลี่ยน กูชักตั้งนาน กูได้รองเท้าไอเวน ไปหาเกมอื่น เออเออเออ เราไปเล่นการพนันแบบไทยๆดีกว่า ปันแปะปันแปะปันแปะ ออกแดง โอ้ยทำไมน้ำเงินเยอะจังวะเนี่ย แดงดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย บ้าอะไรต้องพันนึง ร้อยเดียวพอไป อ่าได้ แดงโคตรเยอะเลย ดูตามลายเอาท่านผู้ชม เห็นไหม ทบไปเรื่อยๆแอม เป็นไปไม่ได้อะ ซ้ำเลยสี่ร้อย อ่า อ่า อ่าดูตามลายเอาท่านผู้ชม ใครอยาก pro player ก็ต้องตามลาย อ่ะร้อยหนึ่ง อ่า เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีไม่ควรทำตามนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โอเค you know จะถ้าอยากให้ผมเล่นเกมไหนอะคอมเมนต์ใต้รูปมาได้เลยไอ้คอมเมนต์ใต้คลิปใต้รูปบ้าเลยล่ะ มาต่อ เมื่อกี้ออกอะไรวะ แดงสองร้อย ผมว่าออกก้อย กูว่าละ หลังสังหรณ์ น่ะสามแล้วต่อไปต้องเป็นแดง แดงเท่าไหร่วะสองสี่ห้าสองสี่หกแปด คือก้อยออกเยอะมากตอนเนี้ย เราต้องเน้นแดงแดงห้าร้อยกลัวหมด อ่าเห็นไหมอยากตามใช่ไหมแต่ต้องอ่านไลน์ให้เป็นนะครับ ไม่ได้เซียนมาก่อน น้ำเงินว่ะ น้ำเงินขำๆว่ะร้อยเดียว ก้อย อ๋อ ผมไม่มั่นใจว่ะ โอ้ยเหี้ยแดงโคตรเยอะเลยอะ สักครู่ท่านผู้ชม มา ต่อ อ่ะแดงสักร้อยอันนี้อุ้ยโอ้โหใส่ผิด โอ้โหเหี้ยรอด <laughs> อีเวน ใส่ผิด แต่ก็ดีอะโชคดีไปอ่ะสี่ร้อยก้อย โอ้ยมันนามาหน้าไหนเนี่ยทีเนี้ย สองสี่หก แปดเก้าสองสี่หกแปด จะเท่ากันแล้วอะ ผมว่าน้ำเงินว่ะ ร้อยก้อย เยี่ยม เอากำไรกำไรมาแล้วนะ ว่าทุนมาสองสองสองพันได้มาสองพัน ไปคอยสองเปิดไปแล้ว เลิกอะ อะไรดีวะ ไม่มั่นใจว่ะ ว่าแดงว่ะ ไม่มั่นใจ ก้อย อุ้ย หีล่อหีล่อ สองสี่หกแปด สองสี่หกแปดสิบ สิบเอ็ดสองสี่หกแปด อุ้ยแดงขาดลิบลิ่วเลยเอ้าแดงดิ เอ้าแดงเก้าร้อย อ่าเห็นไหม แดงมันขาดเยอะเกินสองสี่หกแปดเก้าสองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ด ผมว่าน้ำเงินว่ะ เห็นไหมโอ้โห ทำอะไรผมไม่ได้หรอก แล้วดูลายเอาอ๋อเหมือนเดิม แดงจะเยอะเกินไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ เออ แป๊บนึงท่านผู้ชม อะไรกับกูอีกเนี่ย กูเด้อ มา เมื่อกี้ผมแทงอะไรวะเงินเงินนี่พี่ สองร้อย โอ้โห อะไรมันมันง่ายอย่างวะเกมอะไรเนี่ย ปันแปะ แดงสิ แดงสี่ร้อย ไอ้เหี้ยน้ำเงินมาสี่เลยอ่ะ เออเออ เออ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  ผมนับก่อนสองสี่หกแปดเก้าสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่ โหยแดงมาเลยพันหนึ่ง เฮ้ย ไอ้บ้าโคตรแฮตทริกเลยดูดิ โอ้โห เอาละไอ้เหี้ยเริ่มแดงเริ่มแล้วเริ่มแล้วกลับมาแล้ว อย่าไปยอมท่านผู้ชมสองพันใส่ไป ไอ้เหี้ย ไม่ยอมแดงไปไปไป เออ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูเลิกแล้วเนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย ห้าร้อย โอ้ยมันออกแดงแดงยาวเลยว่ะ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหก เจ็ดสองสี่หกแปดสิบ แดงนี่เหมือนเดิม แดงมันมาน้อยอ่ะ สองสี่หกแปดสิบสิบสอง สิบสามสิบสามสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่หก เจ็ด สิบเจ็ดสิบแปดสิบสี่สิบแปดสิบแปด ไป กอยไปเลยโอ้ยเหี้ยมาแดงเฉยเลย โอ้ยแดงเริ่มตามแล้วว่ะ แดงไม่เคยทะลุมาขนาดนี้นะท่านผู้ชมสองหกแปดสิบสิบสอง สาม สอง สองสี่หกแปดสิบสองสิบสี่ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบเจ็ด ขาดกันอีก ห้าหกสิบเจ็ดขาดอีกสาม สามสามสาม อืม ไปหมดเลยอุ้ยเฮียสู้ได้แค่นี้ โอเค โอเคพอ เกือบตายท่านผู้ชมเมื่อกี้นะ กลุ่มอ่ะกลุ่ม กลุ่มนำเล่นอยู่ใต้คลิปเลยนะครับหากใครสนใจกดเข้าไปได้เลย จะเป็นพวกนำเล่นหรือว่า แบบยังไงอะแชร์ประสบการณ์กันว่าเกมไหนแตกเกมเวลานู้นเวลานี้แตก เออโอเค โอเคครับแล้วเจอกัน อย่าลืมกด ไปละเจอกัน เกือบเกือบ